แห่สงสัยเจมส์มาร์เล่นอินจนเกินบท เล่นอินจนเกินบทฉากเดียวแห่ถามเป็นแฟนกันจริงไหมแห่สงสัยเล่นอินจนเกินบท เจมส์มาร์นอกจอซุ่มคบกับพายรินรดาจริงไหมสงสัยเพราะเล่นเป็นคนรักกันในละคร ได้อินหนักไปหรือเปล่า ชาวเน็ตเลยจิ้นคู่พระนาง เพราะรักอย่างเจมส์มาร์และพายรินรดาจนไปตั้งกระทู้ถามในเว็บดังว่าตกลงเขาเป็นแฟนกันจริงๆไหม เพราะเห็นไปไหนมาไหนนอกจอด้วยกันบ่อยๆ ด้านชาวเน็ตก็มีทั้งที่มองว่าอาจจะมีลุ้นส่วนอีกฝั่งบอกไม่หรอก เขาเป็นเด็กผู้จัดการเดียวกันแหละ ตัวอย่าง หนึ่ง ให้เดาเราว่าไม่น่าใช่หรือเปล่า สอง คนนี้ผู้จัดเดียวกันเห็นไปเป็นกลุ่มด้วยกันบ่อยอยู่แล้ว แล้วช่วงนี้มีละครด้วยกันด้วย สอง เจมมาเคยบอกว่าไม่ได้เป็นแฟนกัน เป็นเพื่อนร่วมงานที่ห่วงใยกันยามติดเชื้อโควิด ตอนนั้น สาม เจมมาเป็นคนน่ารักจะเป็นเพื่อนหรือแฟนก็ดีหมดแหละ เปิดใจต่อหน้าสื่อมวลชนสำหรับนางเอกสาวพายรินรดา ถึงกระแสข่าวสนิทสนมกับพระเอกหนุ่มเจมมา จนหลายคนมองว่าทั้งคู่คบหาดูใจกันอยู่หรือเปล่าสาวพายก็ได้มาประกบคู่กับหนุ่มเจมส์อีกครั้งในละครเรื่องใหม่ โดยเจ้าตัวได้ออกมาเคลียร์ว่ารู้สึกตื่นเต้นที่ได้ร่วมงานกันอีกครั้งเพราะพี่เจมส์เป็นนักแสดงที่เก่งมาก แต่ก็มีข้อดีตรงที่ว่าเรามีผู้จัดการคนเดียวกันและเคยทำงานร่วมกันมาก่อน ก็เลยรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วก็ผ่อนคลายพี่เจมส์ก็คอยแนะนำและเป็นพี่ที่ดีมากๆ ตื่นเต้นและกดดันด้วย ถามว่าก่อนหน้านี้เคยมีข่าวด้วยกันพอมาเล่นละครด้วยกันเกรงไหมก็ไม่ได้เกรงนะ แต่จะกดดันเรื่องการต้องทำการแสดงกับพี่เขา เราก็ต้องพัฒนาฝีมือตัวเองด้วยเป็นในเรื่องการทำงานมากกว่าความสัมพันธ์หนูกับพี่เจมส์ พี่เจมส์ก็ไม่ได้มาจีบหนูอย่างที่บอกว่ารู้จักกันมานานมากแล้ว ก็สนิทกันแต่พี่เขาไม่ได้จีบ ส่วนอนาคตจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือไม่หนุ่มเจมส์บอกว่าก็เป็นเรื่องของอนาคต